สวัสดีค่ะทุกคน เดินชมธรรมชาติค่ะ บรรยากาศไม่มีแดดค่ะทุกคน ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ธรรมชาติมากเลยค่ะที่นี่ ชอบธรรมชาติก็อยู่แต่ป่าแต่เขานะคะทุกคน อยู่แต่ป่าแต่เขา มักธรรมชาติเนาะค่ะ อยู่แต่ในป่า อยู่แต่ในเขา เมืองเขาอุ้ยงามเนี่ยโอ้ยบรรยากาศบ่มีบ่มีฮอดแดดด้วยค่ะทุกคน ครึ้มค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเบิ่งป่าด้วยค่ะทุกคนเป็นตามีเห็ดเนาะเบิ่งด้วยค่ะโอ้ยป่าโอ้ยว่าเป็นตามีเห็ดแล้วมีเห็ดอีหลีค่ะ เนี่ยจักเห็ดอีหยังค่ะโอ้ยพุ่นน่ะโอ้ยดอกงามแท้ค่ะ แต่ว่าบ่รู้ว่าเห็ดหยังเนาะค่ะเนาะโอ้ยโอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยทุกคน ทุกคนเห็นบ่เห็ดนี่ โอ้ยข้อยอยากไปเก็บเห็ดเด้เห็ดเยอะมากเลยโอ้ยเบิ่งป่าด้วยค่ะเป็นตามีเห็ดหลายอีหลีโอ้ยสอนเนี่ยสอนป่าเขาด้วยค่ะทุกคนโอ้ยสอนเนี่ยเนาะงามไหมค่ะดูป่านะ ดูป่าเขาเบิ่งค่ะทุกคน โอ้ยข่อยมักอีหลีมักธรรมชาติไหมค่ะ ธรรมชาติงามอีหลีค่ะทุกคน โอ้ยงามคัก โอ้ยเห็นแสงแดดแล้ว โอ้ยธรรมชาติ เบิ่งด้วยค่ะโอ้ยธรรมชาติเขา ต้นไม้สูงและริ้วเลยโอ้ยคักอีหลีค่ะ คักนะคะทุกคน งามค่ะ ธรรมชาติไหมคะทุกคน สวยงามอีหลีเนาะธรรมชาติก็ได้ ข้อยมักแบบนี้แหละค่ะ มักไปตามป่าตามเขาตามดบตามดงแบบนี้แหละค่ะทุกคน บ่คือตอนสิเป็นสมัยวัยรุ่นเนาะ ตอนเป็นสมัยวัยรุ่นนี่โอ้ย บ่ได้มักเด้อแบบนี้นะ พวนแล้วไปแต่หม้องอันมันมีแสงพู้นแหล้ว เป็นวัยรุ่น บัดถ้าเฒ่ามาแก่มาแล้ว มักเข้าแต่ดบแต่ป่าแต่ดงแบบนี้ค่ะทุกคน มักชมธรรมชาติแบบนี้ค่ะ งามคักอีหลี โอ้ย อยากมีอยากมีหมู่หาเห็ดเด้ค่ะทุกคนเอ้ย คือสิคักเนาะ โอ้ย เบิ่งต้นไม้อีหยังนี่ เบิ่งต้นไม้เด้อค่ะเด้อพวกน่ะ มีการมาเขียนต้นไม้อัน คือตอนเฮาเป็นสมัยอันเป็นนักเรียนแท้เนาะค่ะทุกคนเนาะเบิ่งแหน่เด้อ เอ้ย ตอนเฮาเป็นสมัยนักเรียนบ่มีโทรศัพท์บ่มีอิหยังกะมักไปเขียนตามต้นไม้แบบนี้แหละค่ะทุกคน สมัยนี้มีโทรศัพท์มีอินเทอร์เน็ตมีอิหยังแล้วก็ยังพากันมามักเขียนตามต้นไม้อยู่เนาะค่ะเนาะเบิ่งเด้อค่ะ เป้ยเพิ่นสิเขียนเพิ่นแน่น่ะ G บวก S love พุ่นเด้อเพิ่น พู้นโอ้ยคักๆๆโอ้ยคักขนาดเลย พู้นน่ะ พู้น โอ้ยคัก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  โอ้ยต้นไม้บอกรักบ่นี่ พากันมาเขียน พากันมาเขียนเต็มต้นไม้เลย เฮ้ยต้นอันนี้ก็งามขนาดเลย สูงละหลิ่วคือเก่า เฮ้ย กินได้เหรอ อย่ากินไปทั่วทีบได้อเฮ้ยซักอยู่ในป่าในดบในดงได้อเฮ้ย แฟน จะเงาะเพิ่น ไอ้สามีน่ะไหมคะเพิ่นไปกินผลไม้ป่า ผลไม้ป่าก็เป็นตาซิมอีหลีไหมคะ เฮ้ย งามเลยค่ะ เฮ้ยเพิ่นน่ะ อันนี้ก็เขามาเขียนอันรูปหัวใจ อยู่กลางป่าอยู่กลางต้นไม้เลยค่ะ เอ๊ะมันเป็นต้นไม้อีหยังวะเขาเจ้าคือมักเขียนโอ้ย มันเป็นแบบนิ่มมากเลยค่ะทุกคนต้นไม้อันนี้นะต้นไม้อีหยังวะ นิ่มๆแหม เนี่ยสมพ่อเขาเจ้ามาเขียนมักหยังดอกเนาะค่ะ นิ่มแหม เว้ยเพิ่นน่ะ เว้ย ปลาลูกปะ โอ้ยเห็นผลไม้ป่าอีกแล้วค่ะทุกคนเนี่ย สามีเพิ่นซิมหมากอันนี้ล่ะ มานะคะหมากอหย่างเนาะ งามอีหลีค่ะหมากอีหยังน้อ พุ่นดกดก ดกคักไหมค่ะทุกคน อืม คักอีหลีค่ะธรรมชาติงามค่ะ ธรรมชาติงามอีหลีค่ะ
Mommy?
ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ พาชมธรรมชาติค่ะคลิปนี้ ไม่ได้ไปไสมาไสคือเก่าค่ะชมชมธรรมชาติอยู่แต่กับป่ากับดบกับกับดงค่ะทุกคน เฮ้ยงาม เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วค่ะเนาะสวัสดีค่ะ